สวัสดีครับท่านพี่น้องเกษตรกรครับผม DjMaxon นะครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภออะไรครับผม
อำเภอดอยหล่อครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่อะไรครับ
สมเพชรครับ
คุณพี่สมเพชรนะครับเนาะ มีอันนี้คือสวนมะม่วงนะครับพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์จีนหวงครับ
พันธุ์จีนหวงนะครับมีประมาณกี่ต้นครับที่นี่
ประมาณ 4,000 กว่าต้น
ครับ ก็โหลูกโตมากเลยนะครับเนาะก็เห็นว่า คุณพี่เคยใช้อาหารพืชทางใบนะฮะที่ถืออยู่นะครับใช้นานหรือยังครับตอนนี้
ครับใช้นานแล้วครับ
ครับก็ประมาณปีที่สองปีที่สองนะครับเนาะ
ปีที่สองครับ
ครับก็หลังจากใช้ มะม่วงเนี่ย 4,000 ต้นปีก่อนนี่ใช้เขาเรียกว่าที่ห่อนี่เขาเรียกอะไรฮะ
ถุงห่อ
ถุงห่อเนาะเป็นพลอยเป็นกระดาษ
ถุงห่อ ถุงห่อ
ถุงห่อ ปีที่แล้วใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ปีที่แล้วประมาณ 60,000
ประมาณ 60,000นะครับเนาะพอใช้อาหารพืชทางใบปีนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่นะฮะ
100,000 ใบครับ
100,000 ใบเลยนะครับท่าน <laughs> ครับเรามาดูนะตรงนี้เพิ่งเด็ดไปนะ อันนี้คือปุ๊กมัน <laughs> ดูนะครับตรงนี้อันนี้คือเขาจะเก็บเชิญคุณพี่นะครับ อันนี้ยังไม่เด็ดเนาะ นะไม่เด็ดนะฮะแล้วก็จะอยู่ในถุงไอ้ที่สีขาวยังไม่ถึงเวลาเนาะ
มันถุงคาร์บอน
เป็นสีน้ำตาล ถุงสีน้ำตาล แกะได้ไหมครับเนี่ยลองดูเนาะ
หนึ่ง
นะครับ อ๋อก็ลูกอยู่ข้างในนะครับเนาะ ก็มีอีกเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็อันนี้เด็ดได้ไหมฮะ
ได้เลย
นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหนะครับ หิ้วไม่ไหวเลยนะครับเนี่ยหนักมากครับ อันนี้เป็นคุณภาพนะครับ ดูแล้วผิวสวยไหมฮะ ผิวสวยเนาะ
สวยนะ
สวยนะครับเนาะ
ปีนี้ผิวสวย
ผิวสวยนะครับเนาะ ครับงั้นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่สมเพชรใช่ไหม
ครับ
พี่สมเพชรนะครับเนาะอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านท่าล้อ
บ้านท่าล้อ
ตำบลดอยหล่อ
ตำบลดอยหล่อ
อำเภอดอยหล่อ
อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์
จังหวัดเชียงใหม่ 50160
ภรรยาชื่อเอ้ยที่รักชื่ออะไรครับ
นิพาครับ
คนนี้มานะครับเนาะอันนี้ของจริงนะเพื่อบอกเป็นของจริงนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าออกทีวีแล้ว พูดถึงคนอื่นไม่ได้แล้วครับนอกจากมีคุณนิพาคนเดียว <laughs> นะครับเนาะอาหารพืชทางใบที่สุดยอดเนาะพี่เพชรเนาะ
สุดยอดเลยครับ
ครับครับก็ขอแสดงความยินดีก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับแล้วก็ ราชาไบโอสุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับ
ครับผม